มาค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเข้าคลาสที่สตูดิโอเปิดใหม่แถวทองหล่อนะคะ
ชื่อว่า
ภาวนาสตูดิโอค่ะ อยู่ในซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้า พอเดินเข้าไปก็เจอกับน้องตัวนี้ค่ะ คอยต้อนรับอยู่น่ารักมากๆ แล้วข้างในสตูดิโอตกแต่งสวยมากๆ มีความ cozy แล้วก็ luxury เบาๆ
ต่อ
ไปเรามาดูห้องเล่นโยคะกันค่ะทาดา สวยไหมคะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เขายังมีห้อง private ด้วย และนี่ก็คือวิวจากห้อง private ค่ะ โอเค ทัวร์สตูดิโอเสร็จแล้วได้เวลาเข้าคลาสแล้วค่ะคลาสที่เรามาเล่นวันนี้เป็น Community Class ของครูมุกค่ะ คลาสสนุกมากท่าไม่ยากแต่ว่าเพิ่ม strength สุดๆ คลาสนี้เป็นคลาส Heart Opening นะคะ ก็จะมีการเปิดอกยืดกล้ามเนื้ออกและไหล่ค่ะ เหมาะมากๆสำหรับสาวออฟฟิศซินโดรมอย่างเรา แถมได้เหงื่อเยอะมาก ตอนทำท่านี้ก็คือลื่นไม่ไหวแล้ว แต่ใดๆคือคลาสดีมาก ครูมุกสอนดี cueing clear แล้วก็ adjust ดีมากๆ ปลดล็อกร่างกายคนตัวตึงอย่างเราสุดๆ เล่นเสร็จคือรู้สึกโล่งมาก ก่อนกลับก็ดูโชว์น้องหมาเล็กๆ น้อยๆ แล้วไปสอนต่อค่ะ